Acer กับสไตล์ที่เป็นคุณ Acer หนึ่งร้อยสิบ ชีวิตคลิกคลิกกับคนคลิกคลิก Advanced Information Technology Public Company Limited ความสำเร็จของท่านคือความสำเร็จของเรา
เราย้ายมาอยู่ที่ Playroom แล้วค่ะ แล้วก็คุณบ๊อบเนี่ยฟังเสียง Request ของ Sueching ที่ชอบเกมในแนวที่แบบสยองขวัญสั่นประสาทอะไรอย่างเงี้ยจะชอบมาก
ตลอด
ดังนั้นวันนี้เราก็เลยมาเล่นเกมนี้กัน
เกมอะไรครับ
Five Nights at Freddy's ภาคสี่
ภาค
ค่ะ
อ่าอัญเชิญคุณ
ขวัญ
Sueching ครองเมาส์และคีย์บอร์ดไปเลยครับ
มา โอเค มีอะไรปุ่มอะไรที่ต้องรู้บ้างคะ
ปุ่มที่ต้องรู้นะฮะ อันดับแรกก็คือเรา
อืม
มันจะใช้ปุ่มบนคีย์บอร์ดแค่สองปุ่มคือ Control กับ Shift
อือหือ
Control นี่เป็นการเปิดไฟฉาย
โอเค
และ Shift นี่เป็นการปิดประตู
ปิดประตู
อ่าแล้วก็เมาส์นี่คือเป็นการเลื่อนดู
โอเค
คือมันศัตรูมันจะเข้ามาสี่ สี่ สี่ทิศ
อ่าฮะ
ซ้ายขวาหน้าหลัง
โอเค
เราต้องคอยเช็คอยู่ตลอดว่ามันจะมาทางไหน ต้องฟังเสียง
ต้องฟังเสียง พอฟังเสียงเสร็จแล้วมันจะรู้ว่ามาจากทิศไหน แล้วก็รีบวิ่งไปเอาไฟฉายส่อง
ใช่
ปิดประตู
ก็ถ้าเกิดมันยังไม่ไม่ใกล้ก็เอาไฟฉายส่องแล้วมันจะถอยไปแต่ถ้ามันใกล้แล้วเนี่ยเราต้องรีบปิดประตู
อ๋อ ทั้งเกมมีแค่นี้เหรอ
ทั้งเกมมีแค่นี้แต่มันก็ระทึกเหมือนกันนะ ลองดู
มา
อ่ะ เริ่มเลยครับ New Game เลยดีกว่ามา
New game
Yes วิธีการขยับก็คือคุณต้องสะบัดเมาส์ลงนั่นก็จะเป็นอย่างนี้อ่า
เร็วอะเร็ว
เนี่ยเราก็จะเลื่อนดู
<gasps> อันนี้คือเรากำลังส่องไฟฉายอยู่
ใช่แล้วก็คลิกเข้าไป สมมุติถ้าเราอยากจะเช็คตู้คลิกเข้าไปปุ๊บ
อ่ะ คลิก
อ่าไหนส่องไฟฉายดู กดไม่มีอะไร อ่า
แล้วก็ออกมา
ตวัดเมาส์
ปิดได้ไหม
ตวัดเมาส์ลงปุ๊บนั่นก็จะกลับมา
อ๋อ
คือตวัดเมาส์ไปได้ เพื่อจะดูสี่ทิศ ข้างหลังเราก็มีจะมีเตียง
ทำไมเด็กวิ่งนานจังเลยห้องแค่นี้เอง อ๋อ
ฟังเสียง ฟังเสียง
คือมันมีการเคลื่อนไหวแค่นี้ใช่ไหมคะ
แค่นี้แค่นี้ครับ
อืม กลับมา ข้างหลัง
อย่าลืม อย่าลืมเช็คเตียงนะ อ่า นี่ เปิดไฟ เปิดไฟ เปิดไฟนั่น
<gasps> อ้า ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
โอเค
เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้
แหม
ตลกไว้ ตลกไว้
อ่ะสมมติผีมาแล้วไงต่อ เราเราต้องทำอะไรบ้าง
ปิดประตู
อ๋อ โอเค โอเค แล้วส่องไฟฉาย หมาเห่า
หมาเห่า หมาเห่า
หมาเห่าหมาเห่าหมาเห่า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย อะไร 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 ไม่มีอะไร
เสียงจิ้งหรีดเนาะ
อ้า มาจากไหนอะ ตัวอะไร
เป็นยังไงล่ะ บอกแล้ว
ตัวบ้าอะไร
ปลอดภัยอยู่ ปลอดภัยอยู่คุณ โอ้โหตอนนี้คุณ active มาก
กลัวกลัวกลัว เมื่อกี้แบบว่าชิลมากตอนนี้ไม่ได้
<laughs> คุณต้องฟังเสียงแล้วมันจะมีแบบพวกเสียงหายใจเสียงอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวคุณบอกด้วยนะว่าซ้ายขวาอะไรอย่างงี้ด้วยนะ
อ่า เฮ้ยประตูประตูเปิดเปิดเปิด
อะไรอะอะไรอะปิดเลยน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 ะ
ปิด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  ฟัง โอเคไม่มีอะไร เตียงเตียงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเตียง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  ยัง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 ไม่ตาย
เฮ้ยยังไม่ตายเหรอแล้วทำยังไงต่ออะ
ยัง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 ประตูอื่นประตูอื่นประตูอื่น
ทำไมมันไม่หนีไปอ่ะ ป๊อบเราจะรอดมาแล้วมาแล้ว
ตอนแรกก็ดีๆนั่นไงนั่นไง
อ้า เกือบเกือบโอ้โหโอ้โห
นั่นไง
ชัดๆเลยชัดๆเลย
นั่นไง
เอาแล้วคือมันกระโดดหนีไปแล้วคุณก็ต้องมาดูแค่ตามประตูต่อใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เราอยากเห็นมันมาจากในตู้อะ
อ่ะอืม
เฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ยอ๋อ
นี่ไง
ส่องไว้แล้วมันหายไปแล้วโอเคมีใครเล่นผ่านห้าคืนไหม
มีแหละแต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะทนเล่นไปได้นานขนาดนั้นหรือเปล่า
มันแบบมัน โอ้เช้าแล้ว สุดยอด
หกโมงเช้าเออ
น้องเขาจะได้นอนบ้างไหมอ่ะ
ไม่ได้นอนเดี๋ยวคืนต่อมาเดี๋ยวก็เจออีกเลย
อ่ะใครที่มารู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่
ครับ จิตแข็ง
มีประสาเออจิตแข็งอ่ะก็ต้องมาลองเล่นเกมนี้ดูนะคะ Five Nights at Freddy's อันนี้เป็นภาคที่สี่ค่ะแต่ว่าเราเล่นแล้วทดลองเล่นแล้ว
อ่า อ่า
Sueching ไม่ผ่านสักคืนหนึ่งส่วนคุณบ๊อบเนี่ยได้สองคืนคุณผู้ชมคะถ้าประสาทแข็งก็เอาเลยค่ะเดี๋ยวเรากลับไปที่สตูดิโอกันค่ะ